สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับคุณหมอนัทนะคะ แล้วก็คุณหมอลูกหนูในเคสการดูดไขมันต้นแขนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับคุณลูกค้าวัยเดียวกันนี่
ค่ะ
วัยเดียวกันอายุเท่าไหร่เอ่ย
42ค่ะ
42 เนาะวันนี้ก็มาดูดไขมันต้นแขนเนรมิตต้นแขนสวยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
กับคุณหมอนัทเนาะอ่ะมาขออนุญาตให้ชมแผลกันก่อนว่าเอ๊ะนี่ดูดไขมันจริงๆหรอ แผลอยู่ตรงไหนคุณหมอนัทซ่อนกริปเลย
ใช่ซ่อนไว้
ซ่อนกริปขออนุญาต
สองข้าง
มา อันนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าเอาไกลๆก็ได้เราจะได้รู้ว่านี่ด้านหลังตรงนี้เลยเนาะแล้วก็
อ่านี่ ค่ะ
ใต้ข้อศอก
ค่ะ
ชมไลฟ์ตัวเองแล้วคอยไปดูซ่อนแผลเนาะเนี่ยตรงนี้จะปิดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็เราเย็บแค่1แผลเนาะคุณหมอนัทเนาะ
ใช่ครับ
ที่เราเห็นแบบนี้น้ำเกลือไหลออกมาเป็นน้ำเกลือกับยาชาที่เราใส่เข้าไป
ค่ะ
ตอนที่ทำจะได้ไม่เจ็บเจ็บอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้ว
เป็นเทคนิคพิเศษนะที่จะทำให้คนไข้ของเราหลังทำเนี่ย
ค่ะ
แบบรู้สึกชิลสบายแล้วตอนทำก็ชิลสบายด้วยแขนตรงมากเลยขอดูหน่อย
นี่ก่อนทำ
มาคุณหมอนัทก็พูดน้อยน้อยมาตอนก่อนทำเนาะเราจะเห็นว่าแขนตรงนี้ย้วยลงมานะคะแบบมีทั้งความหย่อนคล้อยแล้วก็มีทั้งไขมันส่วนเกินที่อยู่บริเวณนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณหมอนัทเนี่ยก็จะเนรมิตเสกต้นแขนให้สวยๆพร้อมกับซ่อนแผลแบบนี้เนาะวันนี้อาจจะยังบวมน้ำเกลืออยู่เนาะคุณหมอ
ค่ะ
ใช่บวมได้วันสองวันแรกมีน้ำเกลือไหลเป็นปกติเลย
คนไข้ก็สบายใจ
อืม
มา
ค่ะ
เราขออนุญาตสอบถามเก็บแขนได้เนาะก็แขนสวยแล้วเก็บแขนได้
อ่า ค่ะ
ก็ตอนนั้นบอกว่า คุณหมอเมาไหมตอนทำ คุณหมอเมาด้วยไหม
ก็คุยคุย
ก็คุยเนาะหมอถามว่า
อืม
ตอนที่บอกหมอว่าเคยมาปรึกษาก่อน4 เดือนที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่ตัดสินใจทำ
ใช่ใช่
วันนั้นคือเป็นคลินิกเนาะเมื่อ4 เดือนที่แล้วแต่ตอนนี้เป็นโรงพยาบาลแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีความแตกต่างยังไงบ้างระหว่างคลินิกกับโรงพยาบาลของหมอ
อืมก็ที่นี่ก็ใหญ่ขึ้นนะคะดูแบบ อ่า ดูคือมี เขาเรียกอะไรอะคะมี คนมาต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่เยอะมากกว่าเดิม
เยอะมากกว่าเดิมเจ้าหน้าที่เยอะมากกว่าเดิมอ่ะแล้ว คุณลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะมาแล้วเนี่ยจำเป็นต้องทำดูดไขมันเลยหรือเปล่าหรือว่ากลับไปตัดสินใจก่อนได้หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ก็เหมือนอย่างเคสนี้เนี่ยบอกว่าบินมาจากภูเก็ต
สงขลา
สงขลา
สงขลาอ่ะ
สงขลา
วันนั้นเนี่ยกลัวตกเครื่องก็เลยยังไม่ทำแต่ว่ามาปรึกษาหมอก่อนมารับข้อมูลก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้พร้อมแล้วก็เลยทำ
ค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจมายังไงบ้างบอกเพื่อนๆหน่อยที่แบบว่าอาจจะแบบเข้ามาปรึกษาก่อนแล้วค่อยมาทำทีหลังก็ได้มีคำแนะนำยังไงบ้างเอ่ย
ก็ ถ้าสนใจนะคะก็มาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะคะถ้ายังแบบลังเลอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยก่อนได้
ค่ะก็มา
ค่ะนี่
ก็เป็นคำแนะนำอีกหนึ่งคำแนะนำจากคุณลูกค้าตัวจริงของเราเนาะก็หมออยากจะบอกว่าการดูดไขมันเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาและตัดสินใจก่อนที่จะมาทำการดูดไขมันอย่างเคสนี้เนี่ยทำการศึกษามานานมากเลยแล้วก็มาปรึกษาหมอก่อนได้รับคำตอบที่น่าพอใจแล้วแล้วก็กลับไปบ้านเพื่อที่จะเตรียมตัวก่อนแล้วก็มาทำการดูดไขมันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้เนาะสำหรับคุณลูกค้าที่แบบอุ๊ยขอถามก่อนขอถามให้ครบเลยเพื่อความมั่นใจในการดูดไขมันนะคะอ่ะวันนี้คุณหมอนัท เนรมิตต้นแขนให้สวยละสิ่งที่จะแนะนำคนไข้คือให้ใส่ชุดกระชับใช่ไหมคราวนี้
ครับ ใช่1 เดือนแรกเมื่อกี้ก็แนะนำหลังทำไปแล้วเนาะ1 เดือนแรกอยากให้ใส่ทั้งวันเลยถอดแค่ตอนอาบน้ำเพราะว่าไขมันเราอะหายไปแล้วเหลือแค่ผิวหนังกับกล้ามเนื้อการจะทำให้มันติดกันก็คือชุดกระชับนอกจากจะให้มันติดกันแล้วเนาะเราจะไม่เจ็บด้วย
ใช่
ถ้าใส่ดีใช่
อุ้ยมือเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเพราะว่าแอร์เย็นนะคะอ่ะมาโอเคเดี๋ยวเราจะทำแผลให้คนไข้ของเรานะคะแล้วก็วันนี้กลับสงขลาเลยหรือเปล่าคะ
กับพรุ่งนี้ค่ะ
กลับพรุ่งนี้นะคะก็คนไข้นะคะที่เดินทางพอแล้วไม่ต้องเอาหน้าคนไข้แล้วมาได้เลยเราสามารถทำแผลได้เลยนะคะมาแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าคนไข้ของเราเนี่ยที่ทำการดูดไขมันแล้วเนี่ยสามารถที่จะนั่งเครื่องกลับได้เลยวันนี้หรือว่าจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้นะคะสำหรับเคสที่ไม่ต้องดมยาสลบเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเคสที่ต้องดมยาวิธีการหลับนะคะตัวนี้เนี่ยเราจะต้องมีการพักฟื้นที่โรงพยาบาลก่อนขั้นต่ำ 2-3 ชั่วโมงให้ตื่นตัวดีก่อนนะคะคุณหมอดมยาวิสัญญีก็จะเป็นคนประเมินอีกหนึ่งครั้งว่าโอเคแล้วนะทุกสิ่งอย่าง stable ดีก็จะให้กลับบ้านได้นะคะอย่างเคสนี้ก็เดี๋ยวเราจะใส่ชุดกระชับทำแผลใส่ชุดกระชับแล้วก็กลับบ้านได้นะคะ
ค่ะ
ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติมาเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปเคสดมยากันนะคะติดตามกันได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ